Procreate Easy Doodle เคยไหมบางทีเห็นเฮ้ยทำไมภาพนี้มันสวยจังทำไมวาดแล้วดูน่ารักมีเสน่ห์ในคอร์สนี้จะสอนเรื่องวาดด้วย เรื่องการจินตนาการทำให้คุณเข้าใจเรื่องการลงสีสำหรับมือใหม่สบายๆเลยหน้าจอนี้เรียกว่าแกลเลอรี่เหมือนเราไปในห้องแกลเลอรี่งานแสดงภาพ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงภาพของ Procreate คิดว่าคอร์สนี้น่าจะเป็นประโยชน์มาฝึกวาดเริ่มเรียนรู้กัน เราไม่ต้องเอาเป๊ะขนาดเราไม่ได้ฝึกวาดเหมือนแต่เราฝึกวาดการ์ตูนแบบ doodle นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำให้งาน doodle ของเราเนี่ยมีความสนุกสนานมากขึ้น ตกแต่งมากขึ้นช้าๆไปด้วยกันนะคะเหมือนข้าวมันดูแบนๆมันไม่ได้ feel ให้เพิ่ม layer เลยจ้ะ แล้วคุณก็แบบอาจจะแต้มๆอ่ะทีนี้แต้มเสร็จนะหูข้าวมันโหดไปเราก็ปรับให้มันอ่อน เห็นป่ะมันจะมีแบบแตะหลุมข้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิ๊บใครที่อยากจะวาดแล้วก็โชว์ผลงานใช้งานได้เลยนำไปขายได้นำไปตกแต่งภาพได้หรือว่านำไปทำอะไรก็ได้ เป็นการดูจังหวะภาพว่ามันมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นเทคนิคที่ตัวเองชอบทำดีกว่า ว่ามันเป็นแบบนี้แหละนะ ให้ทุกคนได้ใช้จินตนาการแล้วก็ผ่อนคลายในการวาดแล้วก็ไม่ได้อยากให้อยากยึดติดว่ามันต้องเหมือน Clipping Mask ทีนี้เรามาส่วนของแสงเงามีตรงไหนบ้าง ปกติถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ให้แสงเข้ามาตรงๆบนหัว ขอบด้านบนเนี้ยคุณก็ใส่แสงไปได้ นะเพราะว่าแสงมันเข้า เนี่ยก็มีแสงเข้าด้านบนเนี้ยเราอาจจะมีปลายนิดนึง กด multiply ก่อนนะคะ วิธีแรกคือคุณเอาสีของเขาเนี่ยดูดแล้วก็เขียน อยากแต่งแก้มนะ เพิ่มแก้ม อุปกรณ์ที่ใช้เรียนใครจะใช้ iPad Pro Air Mini ก็ได้นะเลือกอุปกรณ์ iPad ที่คุณ happy ที่จะใช้จะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะคะ รุ่นอะไรก็ได้ได้หมดเลย และคอร์สนี้จะทำให้ทุกคนมีความมั่นใจในการวาดรูปมากขึ้น การันตีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคุณจะมีความมั่นใจในการวาดมากขึ้น มีจินตนาการได้ดีขึ้น